สวัสดีครับเพื่อนๆครับมีเหตุการณ์ระดับโลกนะครับที่ต้องจับตามองในขณะนี้นะครับเมื่อ บอลลูนของจีนนะครับเข้าไปสู่น่านฟ้าสหรัฐนะครับเรื่องนี้อาจจะดูเป็นเรื่องเล็กๆนะครับแต่ว่าอาจจะนำมาสู่ความขัดแย้งระลอกใหม่นะครับของมหาอำนาจทั้งสองประเทศนี้นะครับ เรื่องของเรื่องก็คือหลายวันก่อนนะครับฝ่ายความมั่นคงของสหรัฐนะครับพบบอลลูนน่าสงสัยลูกหนึ่งนะครับที่ลอยเข้ามาในน่านฟ้าของอเมริกานะครับ บอลลูนนี้ก็รับลอยอยู่นานนะครับแล้วก็สหรัฐในที่สุดนะครับก็ได้ที่มาที่ไปว่าบอลลูนนี้นะครับเป็นบอลลูนของจีนนะครับแล้วสหรัฐก็กล่าวหาว่าบอลลูนนี้อาจจะเป็นบอลลูนที่จีนนำเข้ามาสอดแนมนะครับ ในขณะที่ฝ่ายความมั่นคงของสหรัฐนะครับก็ยังวิเคราะห์ไปด้วยนะครับว่าการนำบอลลูนเข้ามาเนี่ยนะครับอาจจะมีวัตถุประสงค์อื่นๆนะครับอาจจะเป็นเรื่องของการนำเอาเชื้อโรคไวรัสเข้ามาเผยแพร่ก็ได้นะครับหรือว่าอาจจะเป็นเรื่องของการที่ติดตั้งอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์อะไรบางอย่างไว้ข้างในบอลลูนนี้นะครับหรือว่าอาจจะเป็นอาวุธก็ได้นะครับก็มีการวิเคราะห์ไปอย่างนี้นะครับ ล่าสุดนะครับประธานาธิบดีโจไบเดนนะครับของสหรัฐอเมริกานะครับก็ได้ตัดสินใจนะครับส่งเครื่องบินรบประสิทธิภาพสูงของอเมริกานะครับก็คือ เอฟ ยี่สิบสอง Raptor นะครับซึ่งเป็นเครื่องบินอากาศยานที่ใช้ในการรบระดับสูงของกองทัพสหรัฐนะครับขึ้นประกบบอลลูนนี้นะครับแล้วก็ใช้จังหวะที่บอลลูนนี้นะครับออก ไปยังมหาสมุทรแอตแลนติกนะครับแล้วก็สั่งให้เครื่องบินรบเนี่ยนะครับทำลายบอลลูนนี้ทิ้งนะครับ แล้วก็คำสั่งของประธานาธิบดีก็ระบุด้วยนะครับว่าให้เก็บชิ้นส่วนทุกอย่างนะครับที่ได้จากการทำลายบอลลูนนี้นะครับเก็บเข้าห้องแลบนะครับเพื่อที่จะวิเคราะห์โดยละเอียดนะครับว่าบอลลูนที่สหรัฐเชื่อว่าเป็นบอลลูนสอดแนมจากจีนเนี่ยนะครับ ได้มีการบรรจุอะไรเข้ามาบ้างนะครับ ตอนนี้นะครับทาง ฝ่ายของจีนนะครับก็ออกมาแถลงนะครับยอมรับว่าบอลลูนอันนี้นะครับเป็นของจีนจริงนะครับแต่ว่าบอลลูนนี้ใช้สำหรับการสำรวจแล้วก็วิจัยสภาพอากาศเท่านั้นนะครับไม่ได้เป็นบอลลูนสอดแนมอย่างที่อเมริกากล่าวหาแต่อย่างใดนะครับ แล้วทางรัฐบาลจีนก็บอกด้วยนะครับว่าสหรัฐนั้นทำเกินกว่าเหตุนะครับในการที่ทำลายบอลลูนลูกนี้ทิ้งนะครับ ความบาดหมางของเรื่องนี้นะครับได้นำไปสู่การยกเลิกการเดินทางนะครับของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศของสหรัฐนะครับ นายแอนโทนีบลิงเคนนะครับซึ่งเดิมมีกำหนดการที่จะเยือนกรุงปักกิ่งนะครับก็ได้ยกเลิกกำหนดการอันนี้ออกไปก่อนนะครับ เรื่องนี้นะครับจะกลายเป็นเรื่องของน้ำผึ้งหยดเดียวนะครับเป็นความขัดแย้งระหว่างมหาอำนาจสองประเทศนี้หรือไม่นะครับเรามาติดตามกันในช่วงต่อไปนะครับ